วันนี้ผมจะมาพูดถึงไอเทมที่ผมชอบแต่งตัวที่สุดในสไตล์ Classic Menswear กันครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็กลับมากับการแต่งตัวในสไตล์ Classic Menswear อีกคลิปหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้เกริ่นไปในช่วงต้นคลิปนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ไอเทมที่ผมชอบแต่งตัวด้วยมากที่สุดในสไตล์ Classic Menswear กันนะครับนั่นก็คือ Necktie นั่นเองนะครับที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับ ซึ่งผมชอบแต่งตัวแนวนี้เนี่ยกับ Necktie มากๆกับการผูกไทกับการใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันหรือว่าอาจจะได้ DNA ตรงเนี้ยมาจากคุณพ่อด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่ผมได้พูดเกริ่นๆไปในคลิปที่ผ่านๆมาแล้วแหละว่าคุณพ่อผมเนี่ยก็เป็นคนที่มี Necktie ค่อนข้างหลายเส้นมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมก็ได้ไปขโมยมาบ้างนะครับไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าที่หยิบมาที่เอามาจากที่บ้านเนี่ยก็ประมาณหนึ่งนะครับแล้วเขาก็ยังมีอยู่อีกประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับคือคุณพ่อของผมเนี่ยก็ต้องใช้เสื้อเชิ้ตต้องใช้ Necktie ในการแต่งตัวไปทำงานด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านเนี่ยมี Necktie ค่อนข้างหลายเส้นนะครับแต่ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีหลากหลายเส้นขนาดนี้นะครับแล้วก็ลายของเขาหรือว่า pattern ของตัว Necktie ความยาวความกว้างของตัวด้านล่าง Necktie อย่างเงี้ยครับมันก็มีผลกับการแต่งตัวมันให้อารมณ์ความรู้สึกมันสื่อสารออกมาคนละแบบคนละมิติกันเลยนะครับเดี๋ยวเนี้ยผมก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยแล้วก็การผูก Necktie ของผมเนี่ยที่ผมผูกอยู่เนี่ยผมผูกแบบ four in hand นะครับก็คือเนี่ยผมเรียนรู้วิธีเดียวแล้วผมก็รู้สึกว่าวิธีเนี้ยหรือว่าการผูก Necktie แบบเนี้ยมันดูเป็นตัวเราเองแล้วเราก็รู้สึกว่า มันมีความทางการด้วยแต่ก็มีความ casual มีความสบายๆด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวน็อตของ Necktie เราอย่างเดียวนะมันขึ้นอยู่กับลายมันขึ้นอยู่กับการแต่งตัว overall ของเราในวันนั้นด้วยว่ามันจะมีความทางการหรือว่าไม่ทางการนั่นเองนะครับซึ่งผมว่ามันก็เนี่ยมันคือความสนุกในการแต่งตัวแนวสไตล์ Classic Menswear ที่มันก็บางชิ้นบนตัวเราวันนั้นอาจจะมีความทางการแต่ว่าการผูก Necktie ของเราการแบบนี้นะครับการที่ไม่เอาข้างในเนี่ยสอดเข้าไปข้างล่างเพื่อให้มันมีความเรียบร้อยเนี่ยตรงนี้มันก็คือมีความสนุกสนานมันมีลูกเล่นของมันอยู่ซึ่งเราสามารถแบบสนุกสนานกับการแต่งตัวของเราในแต่ละวันได้แล้วเราก็สามารถเป็นตัวเราเองได้นั่นเองนะครับซึ่งแบบในวันนี้นะผมก็ได้หยิบมาทั้งหมดประมาณ 4-5 แบบเลยนะครับทางของตัว Necktie นะแล้วก็เดี๋ยวจะ insert ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับว่าแต่ละชุดแต่ละแบบแต่ละการเลือกสีของผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวจะขอเริ่มจากเส้นนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผมจะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับเป็นทรง Oxford Button Down นะครับ Necktie ตรงนี้เนี่ยผมได้มาจากร้านมือสองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูด้วยเพราะว่าจำชื่อร้านเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับ Necktie ตรงนี้จาก Savile Row นะครับซึ่งก็เป็นร้านสูทชื่อดังของประเทศอังกฤษเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแหล่งที่มาของเขาเนี่ยเขาได้มายังไงแล้วแบบเขาคัดมาจนเจอ Necktie เส้นนี้ได้ยังไงแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยถือว่าไม่แพงเลยนะครับในราคามือสองนะแล้วก็ถ้าซื้อ500ขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะแถม1เส้นนั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะซื้อแบบว่า2เส้นแล้วเขาก็จะแถมมา1เส้นใช่ไหม ทุกครั้งที่ผมซื้อเนี่ยผมก็จะได้มาทั้งหมด 3 เส้นเลยนะครับก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ ซึ่งลาย Necktie ของเส้น Savile Row เส้นนี้เนี่ยมันเป็นลาย Necktie ที่ เป็น pattern เล็กๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเรียงกันจริงๆ แล้วมันอาจจะดูไม่ได้เป็นระเบียบมากใช่ไหมแต่ว่าเวลาเรียงกันจริงๆ แล้วอะถ้าเราดูกันจริงๆ แล้วอะมันมีความเป็น pattern มันมีความตายตัว มันมีความเป็นรูปแบบของมันอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งลายไอตัวสามเหลี่ยมตรงเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามีจุดกำเนิดหรือว่ามีต้นกำเนิดยังไงนะ ใครรู้ข้อมูลตรงนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อันนี้เป็นสีมันสีออกเลือดหมูแล้วก็ออกแบบมีความส้มๆนิดนึง เอ้ยมีความม่วงๆนิดนึงนะครับ ไม่ได้เลือดหมูจ๋าๆขนาดนั้นนะ แต่ผมรู้สึกว่า silhouette ของเขาอะค่อนข้างสวย เราสามารถ match กับเสื้อเชิ้ตได้หลากหลายสีหลากหลายแนวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่ผมรู้สึกก็คือเวลาตอนที่ผมผูกอะผมรู้สึกว่า Necktie เส้นเนี้ยมันมีความยาวกว่าปกติมากกว่าเส้นอื่นๆที่ผมได้ถ่าย insert ไปนะครับ ทุกคนน่าจะได้เห็นเรื่อยๆแหละ เส้นนี้ผมรู้สึกว่ามันยาวกว่าเดิม แล้วก็ไอความยาวตรงเนี้ยมันทำให้ Necktie เส้นนี้มีความทางการมากขึ้น ด้วยความ Savile Row มันก็เป็นแบรนด์สูทมันเป็นร้านสูทที่ค่อนข้างมีความทางการค่อนข้างมีประวัติที่ยาวนานใช่ไหมครับ แล้วก็ประเทศอังกฤษเนี่ยทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าการแต่งตัวสูทของเขาอะมันจะมีความ pattern มันจะมีความเสริมไหล่ มันจะมี shoulder pad มันจะมีนู่นนี่นั่นที่แบบมีความขึงขัง มีความ masculine อะไรเงี้ย ซึ่งผมว่ามันสอดคล้องกับ Necktie เส้นนี้ได้ตรงที่ว่าความยาวของเขาความเป็นทางการของเขาอะมันก็ผสมรวมอยู่ใน Necktie เส้นนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าความกว้างของตัว ปลาย Necktie เนี่ยมันไม่ได้มีความใหญ่หรือว่ามันไม่ได้มีความหนาขนาดนั้นนะ ซึ่งผมอะจะเป็นคนที่ไม่ชอบ Necktie ที่ตรงเนี้ยตรงข้างล่างปลายแหลมของ Necktie ครับมันมีลักษณะใหญ่หรือว่ามันมีลักษณะ ที่แบบมันดูเวอร์อะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยชอบแบบนั้นนะ คือผมตอนที่ผมไป เลือก Necktie ที่บ้านเนี่ยของป้าเนี่ยผมก็จะเลือก Necktie ที่มันความ ปลายของ Necktie อ่ะมันไม่ได้หนาเอ้ยปลายของ Necktie เนี่ยผมก็จะเลือกให้มันไม่ได้กว้างจนเกินไปนะครับจนมันแบบรู้สึกว่ามันไม่สวยอะไรเงี้ยผมจะชอบประมาณนี้มากกว่านะความกว้างของปลาย Necktie นั่นเองนะครับ ซึ่ง โดยรวมแล้ว silhouette โดยรวมแล้วของวันนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้มีความทางการขนาดนั้นอยู่แล้วแหละด้วยความที่ผมก็ใส่แบบว่าเป็น army jacket ใช่ไหมมันก็จะมีความ workwear มันจะมีความลุยๆ มันจะมีความ rugged rugged นะครับแต่เราก็ผสมผสานด้วยตัว Necktie ด้วยสีของเขาที่มันผมว่ามันค่อนข้างเข้านะแล้วก็มีสีขาวที่มาตัดกันทำให้ รู้สึกว่าลุคเนี่ยมันดูกลมกลืนกันนะครับแล้วก็กางเกงเนี่ยผมใส่เป็นสีเทาอ่อนนะแต่ว่ามันเป็นเทาที่ ค่อนข้างเป็นเทาในเฉดของสีออกฟ้าๆอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมว่าลุคเนี่ยมันเข้ากับรองเท้าหนังสีดำมากกว่านะ สีน้ำตาลอาจจะดูว่ามันอาจจะสีสันของตัวเราเนี่ยมันอาจจะดูเยอะไปหน่อย นั่นแหละสีดำมันก็คือเหมือนความทางการใช่ไหมแต่ว่าผมก็มีความขบถมีความเล่นกับการออกนอกกรอบของการแต่งตัวแนวสไตล์ Classic Menswear นั่นเองนะครับ ซึ่งเส้นนี้นะครับก็จะเป็นลายที่มีความเป็น pattern ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะหยิบลายที่มี pattern อีกแบบหนึ่งมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยเห็นแล้วหรือเปล่านะ แต่ว่าเส้นนี้เนี่ยมันเป็นเส้นที่มีความหมายของผมเหมือนกัน แล้วก็ทุกครั้งที่ผมใส่ผมก็จะ remind ถึงเหตุการณ์นั้นนะครับ นั่นก็คือเส้นนี้นั่นเองนะครับ เป็นสีเขียวแล้วก็เป็นลายนกอินทรีเป็นลายนก eagle นั่นเองนะครับ ซึ่งนกอินทรีผมก็ไม่รู้ว่าความหมายที่เป็นนัยยะของเขาอะมันคืออะไรเหมือนกันนะ แต่สำหรับตัวผมเองที่ผมเลือกซื้อ เส้นนี้ตอนนั้นก็คือผมเริ่ม เข้ามาแต่งตัวในวงการ Classic Menswear แล้วก็เนี่ยเส้นเนี่ยมันเป็นเส้นแรก ๆ ที่ทำให้ผมเริ่มมีความชอบ Necktie พอรู้สึกว่าเราใส่แล้วอะเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราค้นหาตัวเองเจออะไรบางอย่างในการแต่งตัวแนวๆนี้แล้วรู้สึกว่า Necktie มันเป็นไอเทมที่ทำให้เรามีความมั่นใจเรารู้สึกว่ามันอยู่บนตัวเราแล้วเราชอบเรารักมันอะไรอย่างเงี้ยครับ Necktie มันเป็นไอเทมแบบนั้นในตอนนั้นที่ผมตัดสินใจซื้อมานั่นเองนะครับเส้นนี้ผมได้มาจากร้านของ Gentry Makers นั่นเองนะครับราคาของเขาก็เส้นหนึ่งตกประมาณ 450 บาทนะแล้วก็มีเป็นแบบผ้านิดด้วยนะครับซึ่งผ้านิดเนี่ยมันจะคืออะไรเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงเส้นต่อไปแล้วกันเพราะว่าผมได้หยิบผ้านิดมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับไม่ใช่ผ้านิดน้อยนะหรือแบบผ้านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะมันเป็นแบบ เนื้อผ้าของเขานะครับชื่อว่าผ้านิดนะ ความเป็นนกก็คือการที่เราต้องออกไปโบยบินการที่เราจะออกไป explore โลกภายนอกใช่ไหมครับนี่แหละมันก็ เหมือนกับการที่ผมจะออกจากการเป็นบาริสต้าแล้วเราจะออกไปโบยบินไปสู่อิสรภาพไปสู่โลกภายนอกที่เราต้องไปผจญภัยที่เราต้องไปเผชิญหน้ากับมันในอนาคตนั่นเองนะครับมันคือความหมายแบบนั้นในการที่ผมเลือก Necktie เส้นนี้มานั่นเองนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็กำลังจะออกจากงานบาริสต้าแล้วด้วยแหละแล้วก็แบบอ่ะเราตัดสินใจที่จะออกมาแล้วเราก็เลยแบบว่าทุกครั้งที่เราสวมใส่ Necktie เส้นนี้เนี่ยมันก็จะ remind ถึงเหตุการณ์วันนั้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าอย่างที่ผมได้พูดไปทุกๆครั้งแหละว่าการที่เราซื้อของหรือว่าการที่เราใส่ของที่ราคาไม่ได้แพงมากแต่ว่ามันมีความหมายกับเรามันทำให้ลุควันนั้นเนี่ยมันมีคุณค่ากับเราแล้วมันแบบเติมเต็มหัวใจเติมเต็มช่องว่างในหัวใจเราได้นะครับผมว่ามันเป็นอีกลักษณะหนึ่งมันเป็นอีก ความรู้สึกหนึ่งของการแต่งตัวสไตล์ Classic Menswear ที่ ลุคอื่นหรือว่าสไตล์อื่นแนวแนวอื่นการแต่งตัวแนวแนวอื่นก็ผมว่าก็คงมีเหมือนกันเพียงแต่ว่าแนวแนวเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันเห็นเด่นชัดมากกว่าแล้วก็สื่อสารออกมาได้ผ่านความรู้สึกผ่าน นัยยะผ่านสัญลักษณ์บางอย่างของตัวเราในการแต่งตัววันนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเส้นนี้ผมรู้สึกว่าความยาวเส้นนี้กับความยาวเส้นเนี้ยตัว Savile Row มันจะมีความยาวกว่านะครับแต่ว่าความกว้างของปลาย Necktie ถือว่าพอๆกันเลยนะเนี่ยเท่ากันเลยนะครับซึ่งผมชอบอะไรแบบนี้มากกว่ามันไม่ได้ดูใหญ่จนเกินไปที่มันดูใหญ่ๆผมจะรู้สึกว่ามันมีความทางการจนเกินไปแล้วก็มันเหมือนใส่ไป ทำงานหรือว่าใส่ไปประชุมใส่ไปสมัครงานเลยคือผมก็ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบอะไรทำนองนั้นสักเท่าไหร่มันเป็นแบบ taste ส่วนตัวมันเป็นความรู้สึกหรือว่ามันเป็น feeling ในการสวมใส่ส่วนตัวของผมนะครับก็เลยรู้สึกว่าเราชอบความยาวประมาณนี้ที่มันไม่ได้ยาวจนเกินไปแล้วก็ไส้ข้างในของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมันจะมี ห้อยมันจะมีห่วงเดียวนะซึ่งบาง Necktie อ่ะมันจะมี2ห่วงนะครับมันจะมีห่วงอันนี้อันนึงแล้วก็จะมีประมาณตรงนี้ครับอีกอันหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อให้มันล็อกให้มันอยู่กับตัว Necktie หรือว่าให้มันอยู่ในห่วงแบบนี้นะครับเพื่อความเป็นทางการอะไรก็ตามแต่ว่าส่วนตัวแล้วเวลาใส่ผมก็จะไม่ใส่แบบนี้นะครับผมก็จะแบบว่าประมาณนี้แล้วก็จะเนี่ยให้มันห้อยออกมาอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยประมาณเนี้ยผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับมันก็คือมีความคือใส่สูทผูกไทอ่ะมันก็มีความทางการแหละหรือว่าแบบใส่แจ็คเก็ตแล้วผูกไทมันก็คือมีความ smart casual มีความทางการได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยเราก็มีลูกเล่นในการแต่งตัวของเราให้มันมีความสนุกสนานให้มันไม่ดูทางการจนเกินไปจนคนอื่นมองเราแบบว่าโอ้ทำไมแต่งตัวเต็มจังอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เป็นอีกอย่างนึงที่ทำให้เราแบบลดทอนความทางการลดทอนความแต่งตัวเต็มของเราลงไปได้เหมือนกันแต่ก็ยังดูมีความทางการแต่ก็ยังดูมีความซึ่งตรงนี้มันทำให้เราดูไม่ได้เป็นคนที่แต่งตัวเต็มหรือว่าแต่งตัวเวอร์จนเกินไปนะครับมันก็จะมี detail ที่มีความสนุกสนานอยู่นั่นเองนะครับโอเคเรามาต่อกันที่ผ้านิดน้อยกันดีกว่านะครับหรือว่าผ้านิดหน่อยนะ ซื้อเส้นเนี่ยมันเป็นผ้านิดนั่นเองครับหรือว่ามันเป็นผ้าแบบถักนะจากแบรนด์ของซีลีนนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซีลีนเขาทำ Necktie จริงๆหรือเปล่านะถ้าใครทราบก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าป้ายข้างหลังเนี่ยมันน่าจะเป็นของแท้นะมันไม่น่าจะเป็นของปลอมแล้วก็ผมค่อนข้างที่จะเชื่อใจร้านนี้พอสมควรนะเพราะว่าเขาก็มี follower ใน IG เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งคุณลักษณะของผ้านิดเนี่ยเวลาที่เราสวมใส่แล้วอะเวลาที่เราจะดึงขึ้นเพื่อให้มันเป็นปมแบบนี้อยู่บนเสื้อเชิ้ตเรานะครับ ถ้ามันเป็นผ้าแบบนี้เลยมันจะค่อนข้างดึงได้ยากแล้วมันก็ถ้าดึงแรงมันอาจจะขาดได้เขาก็เลยทำตัว ซับในแบบนี้เข้ามานะครับทำให้การที่เราจะดึงขึ้นไปแบบนี้มันทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้เนื้อผ้าของเขาเนี่ยมันขาดหรือว่ามันแบบฉีกขาดออกจากกันอะไรเงี้ยตัวนี้มันจะอยู่ในช่วงที่เราจะต้องดึงเพื่อสร้างน็อตตรงนี้ขึ้นไปให้มันติดกับตัว เสื้อเชิ้ตเรานั่นเองครับมันจะเป็นแบบ เนื้อผ้าแบบนี้นะทำให้มันดึงง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ยด้านในมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะซึ่งผมก็ชอบอะไรแบบนี้เหมือนกันมันดูไม่ได้มีความทางการไปเนื้อผ้าแบบนี้มันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่า มันมีความทางการหรือว่ามันมีความ ต้องแต่งเต็มยศอะไรขนาดนั้นนะ เนื้อผ้าแบบนี้หรือว่าลักษณะ Necktie แบบเนี้ยผมจะชอบแต่งตัวในวันที่สบายๆแต่ว่าเราอยากผูกไทเราอยากใส่เสื้อเชิ้ตแบบเสื้อเชิ้ตแขนสั้นก็ได้อะไรเงี้ยมันเป็นแบบนั้นนะมันเป็นผ้าแบบนั้นซึ่งเสื้อเชิ้ตสีขาวตรงนี้มันก็เป็นแขนสั้นนะมันก็แบบไม่ใช่แขนยาวอะไรนะครับนี่แหละประมาณนี้เลยแล้วผมก็รู้สึกว่าความกว้างตรงเนี้ย มันมีลูกเล่นของเขาโดยที่แบบว่าด้านเนี้ยมันจะดูไม่ค่อยเสมอกับด้านนี้สักเท่าไหร่นะครับถ้า ทุกคนดูดีๆนะเนี่ยด้านเนี้ยมันจะมีความไม่เท่ากันกับด้านนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่ใส่เข้ามาแล้วทำให้รู้สึกว่าNecktie เส้นนี้มันดูมีอะไรมากขึ้น แล้วก็ดูมีลักษณะโดดเด่นมากขึ้น ซึ่ง Necktie ทั่วไปก็จะเป็นเนื้อผ้าแบบนี้ใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นเนื้อผ้าแบบหยาบๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเนื้อผ้า knit เนี่ยมันก็สามารถเป็น texture อีกแบบหนึ่งในการแต่งตัวในสไตล์ Classic Menswear ที่เพิ่มเข้ามาแล้วมันดูมีอะไรมากขึ้น มันดูมีการ layer มันดูมีการคิดสรรมาเป็นอย่างดีในการที่เราจะแต่งตัวออกไปข้างนอกในวันนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องของtexture ผ้าเรื่องของเนื้อผ้าเนี่ยซึ่งผมก็ยังไม่เคยพูดในช่องมาก่อนใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะพยายามรวบรวมด้วยกันในวันนั้นว่าเราอยากจะแต่งตัวประมาณไหนแล้ว texture มันมีความสำคัญในการแต่งตัวสไตล์ Classic Menswear ยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวรอรับชมคลิปต่อๆไปแล้วกัน ซึ่งผมก็เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลหรือว่าขอไปรวบรวมก่อนว่าในตู้เสื้อผ้าของผมเนี่ยมันมี ลุคแบบไหนบ้างที่จะสามารถทำให้ทุกคนเห็นว่าtexture ผ้าหรือว่าสีของผ้าก็ตามในการที่เราจะแต่งตัวให้มันมาอยู่บนตัวเราอ่ะมันมีลักษณะยังไงบ้างและเราจะเล่นตรงนั้นได้ยังไงบ้างนั่นเองครับเดี๋ยวขอไปรวบรวมข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวขอไปสนุกสนานกับการแต่งตัวให้ทุกคนแบบว่าเป็นประสบการณ์ของผมก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนนะครับ เรามาจบกันที่ 2 เส้นสุดท้ายนะครับที่เป็น 2 เส้นที่ pattern ของเขาเนี่ยผมมีเยอะที่สุดในกลุ่ม Necktie ของผมแล้วนะครับนั่นก็คือลาย stripe นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงเส้นนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยเส้นเนี้ยตบท้ายนะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นที่มีความสำคัญกับผมมากๆเลยนะครับมาพูดกันถึงเส้นนี้ก่อนเส้นนี้ก็เป็นของปลานั่นเองนะครับเนี่ย อันนี้มันเป็นเส้นแรกที่ผมหยิบมาแล้วมันเป็นของปลานะเพราะว่าเส้นอื่นอ่ะผมก็ไม่ได้หยิบมาให้ทุกคนได้ดูนะผมเลือกเส้นนี้มาเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเป็นสีชมพูเอ้ยหนึ่งคือมันเป็นอ่ะมันมีสีชมพูด้วยแหละเอ้ยไม่มีสีชมพูมันมีสีม่วงแต่ว่ามันเป็นสีม่วงอ่อนๆอ่ะม่วงแบบเผือกแต่ว่าเผือกแบบอ่อนกว่านั้นอีกนะครับแล้วก็มีสีกรมท่าซึ่ง texture ของเขาอะหรือว่าลายผ้าที่มันเป็น stripe แบบเนี้ยผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะแล้วก็มันมีเส้นเล็กเส้นน้อยนะครับมันก็จะมีสีขาวมันจะมีสีเทาจะมีสีม่วงแล้วก็มีสีกรมท่าที่เป็นเส้นที่ใหญ่ที่สุดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาเล่นกับสีเขาเล่นกับอะไรค่อนข้างดีผมชอบไอเดียของ Necktie หรือว่าการเล่นสีของเส้นนี้มากๆเลยนะครับความยาวของเขาก็ พอๆกับเส้นนี้เลยนะ สรุปได้เลยว่าถ้าความยาวอ่ะเส้นเนี้ยยาวสุดแล้วนะครับที่ผมได้แต่งมานะแล้วก็เส้นนี้มันก็จะมีความยาวพอๆกันครับซึ่งผมก็ได้มาจากร้านเดียวกันนั่นเองนะครับแต่ว่าความยาวตรงเนี้ยเขาก็จะบอกให้เราทราบตั้งแต่ตอนที่เราจะซื้อแหละว่าความยาวมันเป็นยังไงความกว้างมันเป็นยังไงนะครับประมาณนั้นนะซึ่งทุกคนก็ ถ้าไม่ได้ซีเรียสแบบผมเนี่ยผมก็จะไม่วัดจะดูที่ลายอย่างเดียวแล้วก็จะดูที่ <laughs> ความกว้างของตัวนี้อย่างเดียวหรือว่าถ้าเป็นมือสองเนี่ยผมก็จะดูว่ามันมีตำหนิอะไรหรือเปล่ามันเลอะอะไรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วมันเห็นชัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามันเห็นชัดมากผมก็จะไม่ได้ซื้อนะครับถ้ามันแบบ เห็นตำหนิหรือว่ามีด้ายขาดบ้างเนี่ยก็จะแบบไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ ซึ่งเส้นนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความ ตัวอย่างง่ายๆของการมี ห่วง2ห่วงนะครับ ก็คือมีห่วงอันนี้ที่บอกว่าเป็นแบรนด์อะไร แล้วก็ห่วงอันนี้ที่เป็นลักษณะแบบปกติที่เห็นได้จากเส้นของ Necktie เส้นนี้นั่นเองนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดของเขาอยู่นะ แล้วก็ด้านในเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดเหมือนกันนะครับ การพับทบให้มันมีความหนาหรือว่าให้มันมีลักษณะที่แบบว่าพองๆอะไรเงี้ย อันนี้มันก็มีผลเหมือนกันนะ แต่ว่าเนี่ยมันเหมือนเป็นการพับแบบ ชั้นเดียวนะครับ แล้วก็จะมีด้ายตรงเนี้ยแปะติดกันอยู่นะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะคลี่ออกมาเพื่อเย็บให้มันเรียบได้ หรือว่าเราไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้ ก็คือเนี่ยต้องใส่ทั้งอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถรีดด้านหน้าได้ให้มัน ไม่ได้มีความยับหรือว่าเรารู้สึกมั่นใจเวลาที่เราใส่ Necktie ใช่ไหมถ้ามันรู้สึกแบบยับยับเหมือนเสื้อผ้ายับอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าข้อเนี้ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่ามันก็เหมือนเราใส่แล้วเราเก็บหรือว่าเราใช้ชีวิตมาอะไรเงี้ยมันก็คงมีช่วงหนึ่งที่ Necktie มันจะยับบ้าง ซึ่งมันก็ผมเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ แต่ถ้าทุกคนแบบว่าอยากให้มันเรียบอะไรเงี้ยทุกคนก็สามารถไปรีดได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีน่าจะเป็นลายที่ปาเขาน่าจะทำกาแฟหกนะครับมันเลอะน่าจะเป็นเลอะกาแฟนิดนึงนะซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่าถ้ามองไกลๆมันก็แทบจะไม่เห็นเลยนะครับแต่ถ้ามองใกล้ๆก็อาจจะเห็นบ้างแต่ว่ามันก็คือประสบการณ์หรือว่ามันก็คือสิ่งที่ปาเขาผ่านมากับ Necktie เส้นนี้อะไรประมาณนั้นนะผมรู้สึกว่าการที่มันมี story หรือการที่มันมีอะไรพวกนี้ผมชอบ และมันคือความคลาสสิกนั่นแหละมันโดยรวมแล้วมันคือความคลาสสิกที่เราได้ใช้ Necktie เส้นนี้แล้วเราผ่านอะไรมาอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นแบบนั้นแล้วก็ผมชอบ story แบบนั้นนั่นเองนะครับโอเคมาที่เส้นสุดท้ายกันบ้างซึ่งเส้นนี้ผมได้บอกไปแล้วว่ามันมีความหมายกับผมมากๆเลยใช่ไหมแล้วก็ ทุกคนน่าจะได้เห็นในคลิปที่ผ่านมาที่ผมหยิบ Necktie มาพูดคุยกันแล้วแหละเพียงแต่ว่าคลิปนี้มันอาจจะเป็นคลิปที่เราเฉพาะเจาะจงในเรื่องของ Necktie แล้วก็ในเรื่องของเสื้อเชิ้ตที่ เรื่องของการ match สีอะไรเงี้ยครับซึ่งทุกคนก็น่าจะได้เห็นเรื่อยๆแหละแต่ว่าผมอาจจะยังไม่ได้พูดเรื่องของการ match สีอะไรมากขนาดนั้นนะเดี๋ยวเราจะเก็บไปพูดในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับซึ่ง Necktie เส้นนี้ก็คือ Necktie ที่แฟนผมซื้อให้นั่นเองนะครับความกว้างของเขาเนี่ยก็ถือว่าพอๆกันเลยนะเนี่ย ประมาณหนึ่งเลยแล้วผมก็ชอบ Necktie ที่มีความกว้างแบบนี้มากๆเลยนะครับลาย stripe ของเขามันก็จะเป็นลายที่ สีน้ำตาลตรงเนี้ยที่มันไม่ใช่ stripe แบบมันจะมีสีที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับแล้วก็ stripe เล็กของเขาก็จะมีสีครีมส้มอิฐหรือว่าสีแดงประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีสีกรมท่าซึ่งโดยรวมแล้วอ่ะมันเป็น Necktie ที่ผมชอบมากๆเพราะว่าผมไม่มี Necktie สีน้ำตาลมาก่อนเลยนะแล้วก็เนี่ยเป็น Necktie สีน้ำตาลเส้นแรกที่ผมมีแล้วก็แฟนผมซื้อให้นั่นเองครับก็ค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็มันดูมี story มันดูมีเรื่องราวอะไรที่เราแบบว่าผ่านเหตุการณ์กับเขามาหรือแบบความทรงจำดีๆของร่วมกับเขาอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรแบบนั้นแล้วก็เส้นนี้ผมก็ยังใส่อยู่ตลอดนั่นเองนะครับมันเป็นลาย stripe ที่อย่างที่บอกไปอ่ะผมมีลาย stripe ค่อนข้างเยอะในคอลเลคชันของผมแต่ว่าเนี่ยผมก็ยังแบบเก็บอยู่เรื่อยๆนะลาย stripe เพราะผมรู้สึกว่ามันสามารถใส่ได้หลากหลายโอกาสแต่งตัวได้หลากหลายแนวมากๆเลยนะครับ แล้วก็การ match สีผมจะพูดคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าตรงเนี้ยผมตั้งใจให้มันมีลักษณะที่โดดเด่นมากกว่าลุคอื่นๆ เพราะว่าผมใส่เป็นเสื้อเชิ้ตที่มันเป็นลายแบบ Window Pane ของ Brooks Brothers ใช่ไหมครับ เนี่ยแล้วผมก็เลือกเป็นสีน้ำตาลกับ Necktie ที่มันเป็นลายแบบเนี้ยคือผมเล่นกับ pattern ของ tone on tone ก็คือสีน้ำตาลกับสีน้ำตาล แล้วก็ line on line ก็คือลาย Window Pane จากตัวเสื้อเชิ้ตแล้วก็ลาย Necktie ที่เป็นลาย stripe ของตัว Necktie นั่นเองนั่นเนี่ยแหละผมเล่นอะไรประมาณนี้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีความโดดเด่นหรือว่ามันเสริมลุคของเราแล้วก็ texture ตัวผ้า texture ตัว Necktie อะไรเงี้ยมันสามารถเล่นอะไรได้เยอะ มากๆกับการแต่งตัวในสไตล์ Classic Menswear เลยนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอีกแบบหนึ่งที่รู้สึก อยากจะหยิบมาให้ทุกคนได้เห็นภาพกันแล้วกันว่าการเล่นกับ texture การเล่นกับเนื้อผ้าการเล่นกับสีเนี่ยมันเป็นประมาณไหนนั่นเองนะครับ โอเคซึ่งคลิปนี้ผมคิดว่ามันน่าจะยาวแล้วแล้วก็เดี๋ยวขอไปกินกาแฟต่อแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคอนเทนต์อะไรจะเป็นคอนเทนต์การแต่งตัวหรือเปล่าการ match สี ไอเทมอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวก็มาติดตามแล้วกันครับแต่ว่านี้ต้องไปแล้วแหละเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ